Scatter ข้างบนเห็นไหมสามตัว หลุนดีครับ รออะไร นี่ไงตัวคูณ บอกเลยว่าคูณคูณสิบสองครับ เบาๆไปหกร้อยไหลต่อให้หน่อย โอ้โห น่าเสียดายไม่ไหลต่อครับผมนะ ไม่เป็นไรครับผมนะจบที่สามพัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สล็อตค่าย พี จี เกมเรามาอยู่ที่ทุน หกเก้าเก้า อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมทุนหลักร้อยนะครับผมนะเดี๋ยวจะเป็นไล่ bet ไล่สูตรกัน ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมขอแจ้งกิจกรรมโปรโมชั่นดีๆหน่อยนะครับผมนี่แหละครับฝากหนึ่งร้อยรับหนึ่งร้อยสามสิบฝากสามร้อยรับสี่ร้อยไม่ต้องทำ turn ปรับอัตราการชนะทุก bet ทุกการเดิมพันได้ยังไม่พอครับคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกทุกเดือนอย่าพลาดกันสำหรับโปรดีๆนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมเรามาลุยกันก่อนเลยดีกว่าครับอันดับแรกครับผมก็เปิดเทอร์โบนะครับไม่มีอะไรมากแล้วเบิ้ล bet ต่ำสุดไป ย่าไปสิบไม้ก่อนโอ้โห bet หนึ่ง เฮ้ย bet หนึ่งมานะท่านผู้ชมเมื่อเฮ้ย ไม่ได้แล้วเป็นอย่างนี้ครับผม ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ต้องไล่แล้วครับผม จัด bet จริงเลยครับ ขอเช็คยี่สิบเอ้ยชีทุยทุยทุยยี่สิบยี่สิบก่อนนะท่านผู้ชม ขอเช็คยี่สิบ หาจังหวะขึ้น bet สูงสุดคือ bet วันนี้เราจะตันที่ top ที่ bet สี่สิบแล้วกันนะท่านผู้ชม มาปั่นแตกปุ๊บเรานี่ไงแตกแบบนี้เราจะขึ้น bet สี่สิบเลยนะท่านผู้ชม ขออีกรอบแล้วกัน แตกปั๊บขึ้น bet สี่สิบปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ยไม่มาเลยเหรอ สวยดีครับอย่างนี้ หาจังหวะขึ้น bet ก่อนนะครับผมจังหวะนี้ โอ้โหทำไมไม่ได้วะ สวยครับยี่สิบ จังหวะนี้ สวยครับอย่างนี้ จังหวะขึ้น bet มาหนึ่งร้อยหกสิบเป็นไงครับผู้ชม เอ้ยจังหวะนี้ขึ้น bet ถูก ขึ้น bet แบบนี้ก็สวยครับ มาครับผมมาเจอขึ้น bet สี่สิบแบบไม่รู้ตัว ไปอีกรอบ นี่ไงเอมา bet สี่สิบผมเอาเรื่องจัด สวยงามครับผม บับมาสวยเย่แปดร้อยอย่างนี้เฮ้ย มาอีกแปดสิบแปดครับผม ไหลมาอีกเจสวยงามและเบิ้ลต่อมาโอ้โหหนึ่งร้อย โอ้โห เรามาก้อนโตมาเลยครับผมนะ เฮ้ย สวย เข้าอีกเข้าอีกครั้ง เอ้ยเข้าครั้งเดียวนะผมเพิ่งเข้าครั้งหนึ่งนั่นเองตามเมื่อกี้ไม่ใช่เข้านะครับผมเอ้ยพันห้า ตามเมื่อกี้ไม่ใช่เข้านะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้เป็นแบบไหลไหลไหลเบิ้ลมาครับผม ตานี้แตก พันห้านะครับผมนะ เมื่อกี้ได้มาหนึ่งพันแล้วก็ได้ปุ๊บก็มาฟรีเข้านะครับผมฟรีเพิ่งเข้าครั้งแรกนะครับผมโอ้โหหลงหลงลืมลืมแล้วจังหวะนี้ แต่ไม่ซ้ำโอ้โหอะไรวะไม่ไหลให้เลยครับผู้ชม นี่ไงเจ๊เข้าให้สวยงามดีครับท่านผู้ชมและเบิ้ลมาต่อคิวดูโอ้โหคูณมานี่แหละที่ต้องการครับตัวคูณหก มา มาครับผม โอ้โหขอเบิ้ลตัวคูณงามๆขอเบิ้ลตัวคูณงามๆขอตัวคูณงามๆนี่ไง บอกแล้วโอ้โหไม่เป็นไรครับผมได้อยู่ ขอตัวคูณงามๆหน่อยโอ้โหสวยงามอย่างนี้นี่ไง โอ้โหตัวคูณมาแต่ว่าไม่ไหลนะท่านผู้ชม แปดร้อยครับผมไม้นี้โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไรครับผมเคมาอย่างนี้ก็สวยงาม สุดยอดมากๆเลย สุดยอดครับผมเจ็ดสิบสอง สวยครับผม จบที่ สองพันเก้าร้อย นะท่านผู้ชมโอเค มาไปกันต่อท่านผู้ชม อีกนิดนึงแล้วกันไปกันต่ออีกนิดนึงฮะ ชูวับโอ้ยสี่สิบครับผม ดอกนี้เคมาครับแล้วยังไงไหลดีครับรออะไรครับผม ไหลยาวครับจังหวะนี้ โอ้โห scatter สองตัวท่านผู้ชมมีหวังมีหวังน่าจะมาอีก สิบมาครับผม สวยครับ มันต้องมาผมบอกแล้วต้องมาอีกรอบ scatter เขาต้องมาอีกรอบผมบอกแล้วนะท่านผู้ชม มาเริ่มกันนะผม นี่อ่ะเปิดมา เปิดมาไม้สองก็เคสองสี่ศูนย์ครับอย่างนี้ก็สวดยอดดีครับผม ไม้แรกก็เปิดให้กันสวยๆเลยโอเคครับผม ไม้ต่อไปแล้วโอ้โหเบิร์ดมาหนึ่งสามสองครับผู้ชม เบิร์ดมาต่ออีกเจนี่ไงคูณสามมาดิโอ้ยคูณสามอย่างนี้ก็สวย พันสามท่านผู้ชม มายกแผงผมบอกแค่นั้นแหละไม้นี้ หนึ่งหกเก้าสองครับ มาอีกครับสิบและเคโอ้โห เหลืออีกสี่ไม้ไม่ต้องห่วงครับผมนะและขอตัวคูณงามๆตัวคูณงามๆหน่อย โอ้โหไม่ได้ครับ สองร้อยครับผม ขอตัวคูณงามๆโอ้โห ฟรีๆไปนี่ไงร้อยยี่ครับท่านผู้ชม และยังไงโอ้โหไม้สุดท้ายและท้ายสุดอุ้ย scatter ข้างบนเห็นไหมสามตัวหลุนดิครับรออะไรนี่ไงตัวคูณ บอกเลยว่าคูณคูณสิบสองครับเบาๆไปหกร้อยครับไหลต่อให้หน่อย โอ้โห น่าเสียดายไม่ไหลต่อครับผมนะ ไม่เป็นไรครับผมนะจบที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ครับฟรีเข้าครั้งที่สองครับผมนะไม่เป็นไรพอดิรออะไรครับผมเออ รวมๆอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าครับผมหักทุนไปที่เจ็ดร้อยแล้วกันนะครับผมนะรวมๆได้อยู่ประมาณ หกพันสามร้อย นั่นเองนะผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมนะเอาก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์กันได้เข้ามาได้ครับผมโอเคครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย